ลูกค้าเยอะครับ วันหนึ่งผมผ่านกระทะหักพี่ฝั่งตรงข้ามเขาเลยตะโกนมา ไอ้อ้น มึงชื่อหนูหนูผัดไทยไม่ได้แล้ว ร้านมึงต้องผัดไทยนรกแตก <laughs> มันจะมีรสชาติที่มันเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร ผมบอกเลยว่าคนที่ไม่ชอบกินผัดไทย พอมากินที่ร้านแล้วจะไม่กินที่อื่นอีกเลย ผมบอกเลยว่ารสชาตินี้เป็นรสชาติที่ผมภูมิใจ สวัสดีครับ ผมพี่อ้นนะครับ ผัดไทยนรกแตกครับ ปีนี้น่าจะเป็นปีที่ สิบสี่ ครับค้าที่มากินอ่ะเขาบอกว่าพี่หนูมากินพี่ตั้งแต่มอต้นแล้วเนี่ยพี่หนูเรียนจบนะทำงานแล้วเนี่ย สูตรมาจากประสบการณ์เรานี่แหละ เอาจริงๆเลยอาหารไทยอ่ะมันอยู่ในสายเลือดเราตั้งแต่เกิดที่เราไม่เหมือนใครคือการที่เราพัฒนาเราลองผิดลองถูก จนทุกวันนี้รสชาตินิ่งแล้วครับเพราะมีฝรั่งท่านหนึ่งเขาเคยบอกผมไว้ว่าคุณทำอย่างเดียวทำให้ดีที่สุดทำให้ชนะเลิศแล้วคุณจะชนะ ผมก็ทำแต่ผัดไทยอย่างเดียวเลย สิบสี่ ปี มันจะมีรสชาติที่มันเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร ผมบอกเลยว่าคนที่ไม่ชอบกินผัดไทย หรือคนที่ไม่กินผัดไทย พอมากินที่ร้านแล้วจะไม่กินที่อื่นอีกเลย มันมีครบทุกรสครับ คนไทยชอบ ฝรั่งชอบ เขากินกันได้ทั่วโลก ร้านเราเป็นร้านที่มีฝรั่งเดินทางเพื่อมากินเองเยอะมาก เพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่ารสชาตินี้เป็นรสชาติที่ผมภูมิใจ สุดท้ายจริงๆมันคือเรื่องของไฟครับ เมื่อก่อนนี้ไม่มีใครรู้จัก ผมมาเป็นร้านแรกๆเลย สิบสี่ ปีก่อน คนเดินผ่านบอกเฮ้ยผัดไทยใครเขาผัดกันแบบนี้ แม่งผัดมั่วๆนี่หว่า วันหนึ่งผมผัดแล้วเสร็จแล้วลูกค้าเยอะครับ กระทะหัก พอมันแตกปุ๊บ คราวนี้ขายไม่ได้แล้ว ปิดร้าน พี่ฝั่งตรงข้ามเขาเลยตะโกนมา ไอ้อ้น มึงชื่อหนูหนูผัดไทยไม่ได้แล้ว ร้านมึงต้องผัดไทยนรกแตก <laughs> เดินไปไหนก็เรียกนรกแตก ตอนนั้นเราก็คิดว่าลูกค้าบูลลี่ เราก็เลยใช้ชื่อนี้เลยเป็นผัดไทยนรกแตกครับ เป็นผัดไทยครับ ผัดไทยห่อไข่ ผัดไทยวุ้นเส้น ผัดไทยทรงเครื่อง ผัดไทยหลงกุ้ง ผัดไทยไข่เค็ม สารพัดจะผัดไทยเลย <laughs> ไม่มีเนื้อสัตว์ก็จะมีกุ้งครับ กุ้งแห้ง ถ้าเอาสองอย่างนี้ออกไปมังสวิรัติทานได้ และอีกอย่างหนึ่งร้านเราเป็นฮาลาลนะครับ เพื่อนๆเราเป็นอิสลามครับ ที่ร้านเราขายราคาไม่แพง ลูกค้าสามารถเอื้อมถึงได้ เริ่มต้นที่ ห้าสิบห้า บาทครับ แพงสุดของร้านเราคือ หนึ่งร้อยสิบ บาท ไปลองกันเลยดีกว่าป่ะ โอเค ที่เตรียมมาแค่วันละ สามร้อย จาน แล้วแต่วันเลยจริงๆ แต่ว่าไม่ต้องห่วงครับ ของไม่มีหมด ก็ขายสูงสุดไม่เกิน สามร้อย เหมือนเดิมแล้วกัน ลูกค้าโอเคนะ ลูกค้าค่อนข้างที่จะน่ารักครับ คนที่รักเขาก็รักจริงๆ ร้านผัดไทยนรกแตกนะครับ ตั้งอยู่วงเวียนใหญ่ครับ ถนนลาดย่า เลยลาดย่าซอย หก มาประมาณ สองร้อย เมตร ก็จะเจอร้านเราเลยนะครับ สังเกตไม่ยากครับ ร้านจะเปิดตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกาของทุกวัน ร้านหยุดวันจันทร์ครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า ศูนย์ สำหรับลูกค้าที่ชอบกินผัดไทยนะครับ แล้วอยากหาความแปลกใหม่ให้กับรสชาตินี้ แนะนำให้มาครับ เชื่อว่าลูกค้าไม่น่าผิดหวังนะครับ ยังไงพบกัน ขอบคุณครับ